สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะของขวัญอีกนะครับ เมื่อกี้แกะน้ำผลไม้ไปแล้ว ปั่นผลไม้ไปแล้ว เราเราจะแกะด้วยโบก่อนนะครับ
ครับ
วันทูที่
โอ้ย
นี่ไง เก่งไหมล่ะพลัง พลังสุด อันนี้ไม่ของโจโจ้เหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ถ้าเอ้ยเป็นของเล่นให้โจโจ้นะ
ได้
ต้องอ่านตรงนี้ก่อนสิ เนี่ยเห็นชื่อแล้ววะ
ชื่ออะไร
ไม่ชื่อเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยครับ
อะไรอะครับลูก
อันนี้ครับ ถูกจับได้แล้วไม่ไม่ไม่เป็นไร เว้ยเหมือนเดิม
เออ
ใกล้เกิน โทษทีท่านผู้ชม อ่ะ ขยะอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยโทษทีขอโทษที
ลงกล้อง
เขาเขาเขานึกว่าแผ่นดินไหวแน่ อันนี้ครับเขามีใบสำรองมาได้
ไหนดูดิ
ใครได้จะ งอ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 พระ งงงงงงง
เออโอเคงง เอาดิ
ใครได้นี้จะพะจะงงเหรอ
ไม่มีกรรไกร เนาะ
จะออก
จะแกะยังไง อ๋อมีมีดอยู่นะลูก
ไหนล่ะครับ
มีดอันตราย
มีดอันตราย ให้แม่ทำแผน
อ๋อ อ่ะขอนิดนึง
คุณ
ระวังมีดนะลูก
ที่จริงใครจะใช้คัตเตอร์ได้เหมือนกันนะ ที่จริงก็ใช้ได้ แบบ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 ระวังพอพอขึ้นปหนึ่งให้ใช้ได้เลยเหรอใช่ไหม ยังใช้ใช้ใช้ได้อยู่
แกะเลย
เอา มีอะไรมีดเนี่ย
ระวังโดนมือนะคะลูก
คืออะไรครับ
แม็ก
แม็กคือคืออะไรครับ แม็กทำไมครับ
เอ้ย เอามีอะไรอีกชั้นหนึ่งเนี่ย
มีมีของขวัญอีกชั้น
โอ้ โอ้ชั้น
ใคร บอกแล้วไงใครได้จะจะงงงพระ
เออแม่ก็งงๆแล้วนี่
เนอะ อุ้ย อุ้ยยังมีชั้นนึง
อืม
เอาบ่อยเลยกันเนี่ย พูดอะ นม
ลองดูก่อน
แค่นมเองไม่ชอบ ไม่อยากกินนมแบบนี้ไม่อยาก ไม่อยากกินนมตอนนี้อยากไปดูมอนแล้ว ช่วงฝนยังไม่ตกเลยนะฝนตกช้าจัง
เร็วดิ
อ่ะ สกอตเทป แบบเหนียวเนืด อ่ะ ไปครับ อุ้ยยังเป็นนี่ กระปุกอะไรนี่ครับขนม
อะไรนะกินให้อร่อยนะเออ
ครับ เขาบอกว่า
บอกว่า
กินให้อร่อยนะหรือ
เออ เฮ้ย ไหนก่อน
แต่จะไม่ชอบนี่นะ
โอ้ย
อุ้ยแต่ชอบจัง น่ากินเนอะ
ซิกา
จะขอกินเลยได้ไหมอ่ะ
ซิกา ได้ครับ
กินอันนี้เลยนะ
นี่อะไรเนี่ย
ขอชิมก่อนว่ามันอร่อย ซี่ก้างมาเดิมมาแหละ
ช็อกโกแลต อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห แล้วเนี่ยไว้ใส่ใส่ตังค์ได้เนอะเนอะ
อืม
เนอะ อืม อร่อยไหม
เหลือเดี๋ยว
โอ้โห
ให้แม่ด้วยไหมอ่ะ
ให้แม่เหรอ
แม่ด้วย
ไม่เอา
กินเถอะอร่อยมาก
เธอ
อืมอืม
อร่อยไหมเดี๋ยวลองชิมทุกอันเลยแหละอันไหนอร่อยสุด
อันนี้อร่อยแบบอร่อยดี
อืม อันนี้เหรออร่อยสุด
อร่อยหวาน
เอากลับหัวยังไง
หวานอร่อยดี อันนี้มันมันนิ่มจะรู้
โค ล่าบอนส์
กินอันนี้หน่อยเนาะโอ้ เป็นอย่างนี้เลย แบ่งเลยไหม จุ่มไม่เอานะแม่นี้
เอาไม่เอาโอเคอันไหนไม่เอา
อันนี้จะขอชิมหน่อยว่าอร่อยไหม
เอาชิมก่อน
อืมนุ่มเลย
เหรอนุ่มเหรอ
อร่อยทุกอันเลย
เคี้ยว เหรอเอาเคี้ยวแหลก
ว่ามันนุ่มเนื้อ
ๆเหรอ
มันไม่ใช่สีพูน้องไก่ไก่นี้อีกหน่อยมันไม่อร่อยค่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดไหมเต็มปากเลยเดี๋ยวติดคอ
ดูนี่ครับเป็นเชอรี่เลย
ไหนอะชูมาดิ
เป็นเชอรี่อย่างนี้ครับ
ชูมาข้างหน้า โอเค
อย่างนี้เลยนะ
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อย อืมไม่อร่อยไหม คือว่าอันนี้ไม่ ไม่อร่อยใจจะยกเลิกไม่ไม่กินอันนี้นะให้แม่ มันแกะ แกะไม่ออกอ๋อ แกะไม่ได้ แกะได้เก่งดีจัง อร่อยดี
เป็นไงอันนี้
ใครให้มาครับเนี่ย
จับฉลากมา
ใครอะครับ
จับฉลากปีใหม่ไหม
ใครได้อะ
แม่เนี่ย
อันอันของใครครับ
ของที่โรงเรียน
ไม่ไม่นักเรียนเหรอ ทำไมเขาเขียนมาด้วยอะกินให้อร่อยนะ
<laughs> กินยาให้หกนะมดขึ้นนะ
พี่ไม่เคยต้องเขียนด้วยอะครับ
จ้ะก็รักนะ
อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ อืมอืม อืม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  อืม เขาคงยังไม่ตกอะครับ
ครับ
เขาคงยังไม่ตกเลยอะ มองคนยังไม่ตกเลยนะ
ครับ
มีมีมีดับดับเพลิงไว้ด้วย ด้วยหิน อร่อยจังครับอืมมาก
จะกินหมดนี่เลยเหรอลูก
มันอร่อยด้วย
มาชูมาอ้า
ฮะ
อร่อยเหรอ
เออ
ไหนดูข้างในมันดิ กัดก่อนเอาชูมาข้างหน้า
อืมอืมหน่อย อร่อย
เคี้ยวแหลกๆมันเป็นยังไงนั่น ฟิน
ก็ก็มันเหมือนสวรรค์ชัดๆเลยเนี่ย
ยิงฟันดิ
มันดำเหรอ
นิดหน่อย
ดำเยอะ
เดี๋ยวเคลียร์ทีเดียว
มึงแปลให้หน่อยนะขอร้อง
ได้
คุณไปซื้อที่ร้านประนันได้ได้เลยเหรอยุ่งว่าฝนยังไม่ตกเลยอะ
ซื้ออะไรล่ะลูก
ซื้อขนมของโจโจ้อะ
ได้ดิอ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้
ก็ว่าฝนนานฝนยังไม่ตกเลยยังเมื่อไหร่ฝนตกเนอะ เฮ้ยมา มึงหวย
เวียนหัวเลยเหรอ
เฮ้ย พี่ก็ยังไม่อยากขายกับแม่เลยมั้ย
อ่ะใส่เอาขยะใส่ เอาขยะใส่ เอาแต่ขยะ อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
อืมเอ้ยเอ้ยมา
อ่ะโอเคบ๊ายบาย เยี่ยม อี